พิ่ยาว่าวันเกิดพี่เสยาไปคาราโอเกะกันไหมคาราโอเกะออืไม่ไปอ่ะผมไม่ชอบร้องเพลงด๋อยวนวายไปไหนนะคาราโอเกะผมชอบป่ะไม่เอาเสียกูไม่พร้อมเลยเนาะแล้วมึงลำไยมันน่าวนวายมึเข้าใจปะคนเยอะมึงลำคาญไปที่อื่นดีกว่าีไอเนาะอ้อยมึงไปคาราโอเกะไม่ชอบไปคาราโอเกะมันต้องมีเหล้ามึงจะหลงไม่ชอบกินเหล้าใช่ไหมเป็นตีโคตรโคตรมันน่าลำใหญ่มั้งะไม่ใช่เนาะเนาะยายไปคาราโอเกะนะฮะคาราโอเกะเออมันเกิดตัวอืมไม่เอาทุกวันนี้ก็ร้องกัเยอะมากแล้วอ่ะให้ร้องเถียงไม่ไห เราหรอกไม่ได้ไม่ชอบเจ็บคอไปร้องเพลงบ้านปกติก็ต้องทำงานอยู่แล้วไม่ร้องเพลงไม่ว่างแล้วคิวของหลายคนมันดูมันดูไม่ดีวรืเปล่าบอกเลยนะว่าคาราเกะถักตอเยเซียไม่ใช่เน่มันเกิดเซียเปคาราเกะเราไม่เอาบ้าเหรอฉันไม่ชอบร้องเพลงไงก็รู้อยู่วันก่อนเซียก็โทรไปชวนออฟฟี่ออฟฟี่บอกไม่ชอบร้องเพลงโทรไปชวนชิคเค้กชิคเค้กก็บอกว่าไม่เลิศไม่เอาหรอกแล้วฉันโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วบ้าเหรอไปให้ร้องร้องแร็พแหกกระเชอกับเด็กๆบ้าอายเขาไม่เอา คาราโอเกะไม่ไปอ่ะคุณไม่ชอบร้องเพลงดอนวุ่นวายบอกเลยนะว่าคาราโอเกะพักก่อนไม่ใช่ ไปไหนนะถ้าเราเก่งชอบปะไม่เอาเสียงกูไม่ท้องเลยผู้ชนชิคเค้กชิคเค้กก็บอกว่าไม่เลิกผู้ชมชิคเค้กชิคเค้กก็บอกว่าไม่เลิกพยานที่ไปคาราเกะงนะถ้าราเกะเออมันเกิดตัวอืมไม่เอาทุกวนนี้ก็ร้องไม่เยอะมากแล้วอ่ะ เจ็บไม่ไหวลัพอไม่ชบไองเจ็บพอไปร้องเพลงบ้านหกตกงต้องทำงานอยู่แล้วไม่ร้องเพลงไม่ว่าง้หลายคนมันดูมันดูไม่ดีว่ะ แล้วฉันโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วบ้าเหรอไปให้ร้องร้องแรกแขกกับเธอกัเด็กๆบ้าายเขาไม่เอาวิชไปอยากรู้ได้อยเงบ้าเหรอฉันไม่ชอบร้องเพลงไงก็รูยย้ยจะทยังไงชปอะไรไม่ชอบเราไม่ชอบกินเราใช่ไหมแอนตี้โคตรมันน้ำใหญ่่าไม่ใช่เนี่ย เซย่าก็โทรไปชวนออฟฟี่ออฟฟี่บอกไม่ชอบร้องเพลงออฟฟี่ออฟฟี่บอกไม่ชอบร้องเพลงนอนแล้วมึงรำคาญแลน้ามึงหวายมึงจะไปคนเยอะมึงรำคาญไปที่ดีกว่า